วันที่ 7 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินแกนนำคณะราษฎรโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าพรุ่งนี้ตนและเพื่อนนักเคลื่อนไหวอีกสามคนจะต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดี หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ซึ่งอาจทำให้ต้องเสียอิสรภาพอยู่ในเรือนจำ จึงขอให้ทุกคนมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ข้อความดังนี้วันนี้มีทั้งข่าวที่ดีและไม่สู้ดีเท่าไหร่ข่าวดีคือที่ศาลจังหวัดธัญบุรีวันนี้อัยการไม่มายื่นฟ้องผมให้ทันภายในกำหนดระยะเวลา จึงเป็นผลให้ผมไม่ต้องไปรายงานตัวต่อศาลและไม่ต้องกังวลเรื่องจะถูกขังจากคดีเวทีลานพญานาควันที่ สิบ สิงหาคมอีกข่าวไม่สู้ดีคือวันพรุ่งนี้ 8 ธันวาคม เวลา สิบนาฬิกาผมรุ้งพี่ไม้และพี่ไบรท์เมืองนนท์จะต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาคดี หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ซึ่งตำรวจได้โทรมาแจ้งกับทนายผมล่วงหน้าว่าจะนำตัวพวกผมไปขอให้ศาลฝากขัง ซึ่งอาจทำให้พวกผมต้องเสียอิสรภาพอยู่ในเรือนจำ ท่ามกลางข่าวลือว่าจะมีการใช้กำลังกับเราจึงขอแรงทุกคนมาเป็นสักขีพยานความอยุติธรรมที่อาจเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ 8 ธันวาคม ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเพราะผมเชื่อว่าตำรวจยังมีสามัญสำนึกที่จะไม่ทำเรื่องชั่วช้าต่อหน้าประชาชนด้วยรักและศรัทธาในสถาบันประชาชน